สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 311 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวไก่ไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดที่ไม่ค่อยเข้ากันประมาณนี้นะครับผมออกแนวฮาๆนิดนึงนะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นชอบแตงแดดแดดนะครับผมแม่ชื่อโคตรเฟี้ยวบอกเลยอย่าหาผลนะครับทุกคนและก็ตอนนี้ครับก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 43,175 นะครับตามนี้เลยโอ้โหแม่แต้มจะครึ่งแสนแล้วนะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวครับก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นทรงผมกะลาครอบตามนี้เนาะแม่โคตรตึงบอกเลยทรงผมอันนี้นะครับทุกคนและก็ครับจะเป็นแว่นตากังฟูดากอนครับและก็ครับจะเป็นหนวดมิดไนท์นะครับทุกคนแม่หล่อเท่เกินหนวดอันนี้ใจเกเรกันเลยทีเดียวเชียวและก็ครับจะเป็นในส่วนของเสื้อฮูดฮิปฮอปนะครับผมและก็จะเป็นกางเกงสวยพี่สวยฮะนะครับผมตึงจัดและก็ครับจะเป็นรองเท้าบูบาเตอร์นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับผมท่าปักธงเลยนะครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนนี่ จัดไปตึงๆแล้วก็ครับท่าฟาร์มาสครับผมนี่หล่อเท่บอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็ท่าบึมบัมซัมเบ้ท่า UMP ครับแล้วก็ครับจะเป็นท่า XM8 แล้วก็ลูกซองมังกรครับผมแล้วก็ MP40 ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย AK มังกรนะครับตามนี้เลยแล้วก็สำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับทุกคนจะเป็นกิจกรรม top up ตรงนี้เลยนะครับผมนี่แจมแจมบอกเลยจะเป็นในส่วนของกระทะนะครับทุกคนเติมเพชร299นะครับผมรับไปเลยนะครับเป็นกระทะไดโนอันนี้เลยนี่น่ารักเกินบอกเลยเป็นไดโน 2D นะครับทุกคนเฮ้ยเฟี้ยวดู น่ารักจัดนะครับสำหรับกระทะอันนี้เนาะแม่เข้ากับชุดก็จิอันนั้นมากเลยนะครับทุกคนแล้วคือถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมแจ่มมากครับแล้วก็ครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับจะสิ้นสุดวันที่4นะครับทุกคนก็อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็ครับจะมีเป็นสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่มาแล้วนะครับทุกคนอันนี้เลยเนาะสำหรับตรงนี้ครับพี่ยังไม่ได้เติมนะครับทุกคนแม่เดี๋ยวค่อยเติมแบบว่าสิ้นแบบเดือนอะไรอย่างนี้เนาะให้มันแบบว่าใกล้หมดก่อนนะครับทุกคนพอดีว่าพี่ชอบเอาไว้ทำคอนเทนต์แบบปลอมตัวไก่อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนถ้าเราเติมขั้นไว้มันจะไม่เนียนนะครับผมนี่สำหรับอัตราเลื่อนขั้นนะครับผม1,000 เพชรนะครับนี่จัดไปได้ในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงอีก50ขั้นด้วยนะครับทุกคนเฟียบล่ะ นะครับผมแค่ 1,000 เพชรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่มีเพชร450 เพชรนะครับสามารถซื้อในส่วนของแบบว่าแพ็กเกจธรรมดาได้นะครับทุกคนแต่จะแบบไม่ได้รับในส่วนของสิทธิพิเศษตรงนี้เนาะโอ้โหแหม่แจ่มกันเลยทีเดียวเชียวสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงตรงนี้นะครับจะสิ้นสุดนะครับผมก็สิ้นเดือนเลยนะครับทุกคนวันที่30 เมษายนเนาะโอ้โหอีกนานนะครับทุกคนสามารถมาเติมกันได้นะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ฮัลโหลครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับพี่
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ยืนรอเพื่อนครับ
เฮ้ยอันนี้ขอเล่นด้วยได้ปะครับเนี่ย
ได้พี่ได้
เฮ้ยอันนี้เองคนไหนวะ
ผมดิคอนเนตเอ็กครับ
เชดเคชื่ออย่างเฟี้ยวเฮ้ยอันนี้เองมีท่ากินปืนเปล่า
มีครับพี่มี
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิ เชดเคเฮ้ยอย่างเอานี่ค่าเขามีนี่เทวะเทวะ
เอ้ยเท่จัดเลยพี่
ธรรมดาบอกเลยถ้าพี่บอกเองว่าเองไม่ใช่เองดิพี่โปเองเชื่อปะ
เอ้ยไม่เป็นไรได้หมด
เอ้ยเอาดีเองไม่กลัวโดนแบนหรอวะ
ไม่กลัวพี่แบนเติมใหม่ได้
นี่ บอกเลยเชดเครวยเกินโอ้โหเติมใหม่ได้เฉยนี่เฟี้ยววะเฟี้ยววะ
โคตรเฟี้ยวเลยพี่เฟี้ยวจัด
ธรรมดาบอกเลยนี่โปรเชื่อโปรใหม่โปรใหม่ล่าสุดสนใจปะสนใจปะ
เอ้ยแบ่งบ้างดิพี่
มีปักธงด้วยสนใจปะ
แบ่งบ้างดิพี่เผื่อผมแบบโดนแบนอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่า อยากโดนแบนเหรอ
<laughs>
นี่มีฐานแรงแกนด้วยนี่เฟี้ยววะล่ะ
เอ้ยเท่เกิน
ธรรมดาที่ไหนไอ้หนุ่มนี่จัดไปเฮ้ยเอ็งรวยเนี่ยเอ็งสนใจประกันเปล่า
เอ้ยประกันอะไรพี่
ประกันลงอ่างสนใจปะ
เอ้ยเอาดิ
เฮ้ยแต่ว่าแบบเอ็งอ่ะน่าจะแบบเหมาะกับประกันบาร์โฮสมากกว่าสนใจปะใจเกเรอ่ะ
เอ้ยได้พี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยเอ็งไหวเปล่ารวยไหมหรอเอ้ยกับเอ็งพี่คิด
เอ้ยสบาย
ราคาพิเศษ3999
ไอ้ยสบายเลยพี่คุ้มปะ
ใช่เปล่าเอ้ยเอาดีรวยเกินไปเปล่าเฮ้ย
<laughs> สบายแค่เนี้ย
เอ็งรวยเกินไปเปล่าโอ้โหนี่ดูพี่แบบแม่ต้องมาเล่นโปรเนี่ยเฟี้ยวปะล่ะ
เฟี้ยวจัดเลยพี่
search เลย search เลยโปรเด็กหมูแปดอะ YouTube จัดเลย
ได้อ่ะ
เออฟรีฟรีตอนนี้ฟรีฟรีเออของฟรีเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ปะ
เฮ้ย ได้พี่ได้
เฮ้ยจัดไปเฮ้ยเดี๋ยวกดท่าพร้อมกันนะ4 คนเลยมาเอานะ
โอเคพี่
มา1 2 3
Pink color, P90 on his hip. Oh shit. I'ma spend all night dropping 100 fucking clips. Yeah.
เทวะเทวะ
โอ้ยเท่จัดอ่ะ
นี่โปบอกเลยนี่โปนี่โปของจริงเออธรรมดาที่ไหนไอ้หนุ่ม
เฮ้ย ผมต้องไปจัดบ้างแล้วนี่
เออต้องจัดบอกเลย search เลยโปรเด็กหมูแปดธรรมดาที่ไหนไอ้หนุ่ม
ได้พี่ได้
นี่จัดไปตึงๆนี่เฟี้ยววะเฟี้ยววะ
เดี๋ยวจัดเลยพี่
เออเหมือนจริงป่ะเหมือนจริงป่ะ
เหมือนจัดเลยเหมือนของจริงเลยอ่ะ
บอกเลยว่านี่เอาไปปักในโซนเนี่ยเฮ้ยมันติดพื้นด้วยนะ
เนียนจัด ใช่เหรอพี่
เออบอกเลยแบบสคริปต์พี่เขียนมาดีเท่ป่ะล่ะ
อุ้ยเท่เท่จัด
ธรรมดาไอ้หนุ่มนี่จัดไปตึงๆโอ้โหรวยจัดโอ้ยผมโปรครับผมโปรนี่จัดไปตึงๆนี่ของจริงนี่โปรฐานแรงแกนขึ้นด้วยนะดู นี่เบิ่งซะแหกตาเบิ่งนี่ เฟี้ยววะล่ะเว้ยไอ้หนุ่มนั่นแรงแกนด้วยเหรอวะเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนั้นแรงแกนด้วยเหรอวะเฮ้ยเพื่อนเองอะ
ก็ตึงอ่ะพี่ มันเพิ่งขึ้นพี่มันเพิ่งขึ้น
ใช่หรอนี่อยากรู้เฮ้ยอยากเอาอยากได้มั่ง
ได้
search เลยโปรเด็กหมู่แปดไอ้หนุ่มนี่ตึงๆนี่ปักธงนี่รัวๆไปรัวๆนี่รัวๆ เฟี้ยววะล่ะไอ้หนุ่ม
ปักในโซนที่แบบสาวมองตึมอะไรเงี้ยใช่ป่ะพี่
เออบอกเลยแต่แบบของจริงนี่ท้าให้ดอกไม้นะบอกกัน เออธรรมดาที่ไหนบอกเลยแหมถ้าให้ดอกไม้ไอ้หนุ่มเอ้ยนี่ชัดไปรัวๆช่วงนี้แบบเห่อไงเห่อนิดนึงพอดีว่าแบบเพิ่งแบบเขียนสคริปต์แบบให้มันติดพื้นได้ไงเข้าใจปะ
เวลา อ๋อ
เออแหมเฟี้ยวบอกเลยเฟี้ยว
เวลาโดนแบนปุ๊บโหลดมาเล่นเลยเงี้ยพี่
เออโดนแบนปุ๊บมึงโหลดใหม่โดนแบนปุ๊บโหลดใหม่บอกเลยชิลชิลบอกเลยชิลเนียนเนียนจัดเนียนจัดล็อกหัวด้วยนะล็อกหัวด้วยนะสนใจปะ
เอง อุ้ย อ๋อเดี๋ยวพี่
เฮ้ยแต่ล็อกหัวนี่ซื้อนะต้องซื้อนะ300ทูนะ
เอ้ย เอ้ย300ทูคิว
เฮ้ย โอนปุ๊บบล็อกปั๊บเลยนะ
ไปได้
ไหวเปล่าเอ้ยเอาดีไหวเปล่าเชดเคเฮ้ยอยากเอาเฮ้ย
ส่งเลย ไหวชิว
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนเด้อเดี๋ยวไปขายโปรห้องอื่นกันโอเคปะ
ๆโอเคครับพี่
โอเคอย่าลืมนะ search เลยโปรเด็กหมู่8 YouTube เข้าใจปะ
ได้พี่โปรเด็กมือแปดยูทูบเนาะ
โอเคจัดไปครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับผม
ครับผมบ๊ายบายครับดูแลตัวเองด้วยเด้อ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับไอ้จอกไอ้ควาย
อุ้ย อันนี้ผมขอเล่นด้วยได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ครับไก่เกินไปควายกระจอกทุยโง่
เอ้าเดี๋ยวแล้วมันด่าผมไหมเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
เอ้าเฮ้ยเกินไปปะเนี่ยเฮ้ย
ควาย จอกโคตรไก่มีไหมควายมีชุดใส่แบบกูไหมโง่
ไม่มีครับไม่มีครับแล้วทำไมต้องด่าผมด้วยเนี่ย
แล้วทำไมครับ
พูดดีๆไม่เป็นหรอครับ
ไม่เป็นครับทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมหรอครับ
แล้วทำไมเหรอครับเป็นไรเปล่า
โอ้โหเกินไปเฮ้ยทำไมปากดีจังอ่ะ
ทำไม โคตรอ่อนโคตรกระจอก
เอ้ากระจอกแล้วมันหนักหัวนายหรอ
ครับโคตรหนักอ่ะโคตรกระจอกเลยอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวเกินไปปะเนี่ยโอ้โหมาเหยียดผมเฉยเลยอ่ะทำไมอ่ะมีอะไรเปล่า
มีครับมีเรื่องครับมีอะไรเปล่าครับ
โอ้โห
ควายจอก
ปากดีเกินพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนหรอ
ทำไมอะครับ
โอ้โหเกินไปปากดีเกินไปเปล่าเนี่ยนายอ่ะ
เสือก เรียกว่าปัญหาไหมครับมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีหรอครับไม่มีหรอครับเฮ้ยนายคนไหนวะเนี่ยอยากรู้อ่ะ
อะไรนะครับไอ้ควายกระจอกทุยโง่
ไม่อยากรู้เฉยๆว่า
มีปัญหา
ไอ้เหี้ยก็เสือกไอ้สัตว์โสกัง
นายคนไหนอ่ะ อุ้ยแล้วมาด่าผมเพื่ออะไรอ่ะเหงาเหรอ
แล้วเป็นที่อะไรปะล่ะ
เอาเลยเป็นเฮียอะไรล่ะครับ
แล้วเป็นที่อะไรล่ะไอ้สัตว์ลาดก็โสกังไอ้เหี้ย
เอา
จอก
ปืนก็โสกัง
นี่จอก
โอ้โห เกินทำไมปากดีจังวะเนี่ยทั้งคู่อ่ะ
ทำไมอ่ะเสือกอะไรอ่ะ
โอ้โห อีกตัวก็เสียงเหมือนเปรตอ่ะ เกินไปเปล่า
เหมือน เหมือนแม่มึงอะ
อุ้ยเกินแล้วโอ้โหด่าแม่ผมเฉยเนี่ยเกินไปปะเนี่ยเฮ้ย เหงาไง
แล้วทำไมอ่ะแล้วเป็นอะไรเพื่อนกู
เอาแล้วทำไมอ่ะเอาแล้วทำไมหรอ
จอกอ่ะ
เนี่ยถามคำเดียวเป็นเฮียอะไรมากเปล่า
แล้วเป็นไรอ่ะทำไม
เป็นคนอะกูเป็นคนอะไอ้เหี้ยโง่
อุ้ยใช่หรอเฮ้ยเสียงเหมือนเปรตเลยอะนาย
เหมือนแม่มึงไงไอ้สัตว์กูบอกแล้ว
อุ้ยโอ้โห ด่าพ่อรอแม่อีกแล้วอ่ะเกินไปเปล่าเฮ้ยทำไมทำตัวขยะจังอ่ะเฮ้ยทำไมทำตัวขยะจังอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรปะล่ะ เหมือนมึงอะ
อ้าวควายโง่
เฮ้ย โอ้โห มึงเปล่าโง่อ่ะ
ยังมีปัญญาใช้UMP แบบโสกังอยู่เลยอะ
เอ้าก็ทำไมอ่ะก็อยากใช้อ่ะทำไมหรอเนี่ยท่ากูก็มีเนี่ยทำไมหรอแค่อยากแบบถือของฟรีเฉยทำไมหรอมีเปล่า
ควายโคตรกลางเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยใช้คลิปไอ้สัตว์
ท่าเนี่ย
โอ้ยควา
อุ้ย ร้องสคริปต์เฉย
ควายสคริปต์โง่
อุ้ยหุบปากหุบปากอุ้ยหุบปากครับโง่แค่เงียบนะ
สคริปต์อะไรอ่ะ
มีปักธงให้ได้ก่อนไอ้เหี้ยค่อยทำฟอร์มไปสัตว์
พวกมึงอ่ะ อุ้ยใช่หรออุ้ยอุ้ยถ้าผมมีปักธงอ่ะ
ไอ้ของควาย
แล้วถ้าสมมติว่าผมมีปักธงอ่ะ
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยโสกัง
ควาย
อุ้ย
จัดรหัสอะ
โถกวางมึงขนาด
โอ้โห
แม่งยังมีปัญญาแค่สคริปต์อยู่เลย
เกินไป อุ้ยอุ้ยเกิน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 หุบปากนะไอเสียงเปรตอ่ะ
ควาย
มาครับทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับผมแม่งด่าแม่ผมเฉยไอเด็กเปรตนั่นน่ะไม่รู้ใครนะครับทุกคนแม่งเสียงโคตรแหลมมาครับทุกคนปักธงแม่งเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3อุ้ยเนี่ยมีเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่
ควายกระจอก
สคริปต์อะเฮ้ย
อุ้ย
ควายโง่สคริปต์ควาย
อุ้ย อุ้ยมึงเป่าโง่ไอ้ควายโอ้โหไม่มีก็เงียบนะไม่มีก็เงียบนะโง่แค่เงียบนะไอ้ควาย
จ่อว่ะ
เสียงแม่งเหมือนเปรตอะไอ้เหี้ยนั่นอะไหนวะคนไหนวะเขาอยากรู้ว่ามึงคนไหนอะ
หาแม่มึงดูไอ้สัส
อุ้ยโอ้โหแม่งด่าแม่เฉยเลยอะมึงเหงาปะเนี่ยเฮ้ยมึงเหงาปะเนี่ยขาดความอบอุ่นปะเนี่ย
จะกลัวแล้วปะหลายสัส
กระจอก
อุ้ย
ควาย
ไอ้เหี้ยอย่าโชว์เลยถ้าสคริปต์อะไอ้สัส
โอ้โห อุ้ยใช่หรออุ้ยแต่พวกมึงก็ไม่มีสักคนอะอุ้ยโอ้จบแล้วโอ้จบแล้วอุ้ย
โชว์กลัวเลย แต่กูมีอ่ะ
ยิบเกินวันไอ้ควาย
อุ้ยใช่หรอมีจริงเปล่าอุ้ยได้หรอใช่หรอเฮ้ยไหนอะท่าอะไรอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย ท่าแม่งไม่ตรงปกไอ้สัส
ไอ้ควาย
อุ้ย
เกมโคตรดินน้ำมันไหนเนี่ย
สคริปต์ จริงเหี้ย
อุ้ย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 สภาพไอ้เหี้ยทำไมมึงปากดีจังอะให้พวกสวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะควายกระจอก
มันมึง มีปัญญาแค่สคริปต์เปล่าเกมเขาเสียหายหมด
อุ้ย
หรือเปล่าสคริปต์หรือเปล่าครับโหล
อุ้ย โง่ก็แค่เงียบนะพวกเด็กเปรตทั้งหลายเนี่ยเสียงแม่งโคตรเด็กอะพวกมึงแต่ละตัว
ไม่เป็นไรครับ
ได้พ่อได้แม่มึงมาไอ้สัส
โอ้โห ด่าพ่อล้อแม่กูเฉยไอ้เชี่ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยปากส่งหาพ่อมึงอะ
สภาพ
ควาย
ปากทอง
เอาก็
กระจอก
สคริปต์ไหน
กูมีอ่ะก็กูมีอ่ะมึงทำไมหรอก็กูมีอ่ะครับมึงทำไมหรอมีปัญหาอะไรเปล่า
จอกอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่สคริปต์ไอ้สัส
ก็มีอ่ะครับ
ควาย
อุ้ยใช่หรออุ้ยใช่หรออุ้ยเนี่ยก็มีอ่ะครับทำไมหรอ
โอ้
มีปัญหาอะไรปะครับ
ไอ้เหี้ยแอคไม่หยุดไอ้เหี้ย
คลิปไอ้โง่สคริปต์ไอ้โง่
ก็กูอยากแอคอะครับเนี่ยทำไมหรอก็อยากแอคอะครับทำไมหรอเฮ้ยเนี่ยก็อยากแอคอะครับเนี่ยทำไมหรอ
ไอ้เหี้ยนี่แอคไม่หยุดไอ้คิมเตะไม่ออกไปดิสัสเกะกะห้อง
อุ้ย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 เกินสภาพไอ้เหี้ยนี่อุ้ยมีอะครับอุ้ยก็มีอะครับ
ควาย
เฮ้ยทุกคนแม่งเตะผมเฉยเกินไปเป้า เฮ้ยไอ้เชี่ยถึงกับเตะออกห้องครับทุกคน เฮ้ยเวอร์ ไอ้ท็อปงงบอกเลยแม่งมีการด่าพ่อเราแม่ผมเอะช่วยทุกคนโอ้โหอีกแล้วเฮ้ยไอ้เชี่ยผมงงเลยคือไอ้เด็กเปรตนั่นแม่งเสียงแบบอย่างกับเปรตอะทุกคนเสียงแหลมๆไอ้เชี่ยโคตรบ้าโอ้โหเกินไปขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับทุกคนแต่แม่งเตะผมออกห้องเฉยเกินไปอะเปล่าทุกคนโอ้โหไอ้ท็อปงงครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาห้องใหม่ดีกว่าครับผมแม่งห้องเมื่อกี้เจอ toxic เฉยครับทุกคนไปครับทุกคนไปหาห้องใหม่กัน ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ยืนรอแอคสาวครับพี่
เชดเคเฮ้ยอันนี้นายแม่งเสียงอย่างหล่อนะอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
14พี่
ใช่หรอเฮ้ยนายคนไหนอะ
ผมเสื้อแดงครับ
เชดเคเฮ้ยอย่างตึงเฮ้ยอันนี้นายอายุ14จริงเหรอวะ
จริงพี่
เฮ้ยปั่นปะเนี่ย
ไม่บาดนี่พูดจริง
เอาดีโอ้โหแม่เสียงโคตรหล่อเฮ้ยนายสนใจประกันเปล่าเสียงหล่อๆอย่างนายเนี่ยสนใจปะ
ประกันอะไรอะพี่
ประกันใจเกเรสนใจเปล่า
เฮ้
เอาดีสนใจเปล่าเฮ้ยเอาดีใช่เปล่า
สนใจนิดนิด นิดนิดพี่นิดนิด
เฮ้ยเอ็งใจเกเรปะเนี่ย
นิดหน่อย
เว้ยยังเอาเฮ้ยอันนี้ท่าตึงวะ
ตึงนี่สุดจัด
ธรรมดาครับผมนี่ดูสไตล์การแต่งตัวผมเท่ปะ
สุดจริงเลย
ธรรมดาครับผมบอกเลยไม่มีใครแต่งงี้อือหือนี่จัดไปอีกท่าหนึ่งเฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ
โคตรเท่ เฟี้ยวจ้าบจัด
ธรรมดาธรรมดาเฮ้ยอดัมคนนี้เพื่อนเองปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่เขาสุ่มแชทโลกมา
เอาใช่หรอเฮ้ยนี่จัดไปอีกทีหนึ่งตึงเปล่า
ตึงเกิน
โอ้โหธรรมดาที่ไหนนี่ผมนี่ขายประกันใจเกเรนายสนใจจริงปะเนี่ยเฮ้ย
สนใจพี่
นายมีงบเปล่า3999เลยนะ
ไหวชิวพี่
เฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ยนายพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมลดให้เลย2555พอ
เฮ้ยเอามาเลยดีกว่าสนว่า
นี่ add เพื่อนเลย add เพื่อนเลย add เพื่อนเลยเดี๋ยวเตรียมทำสัญญานี่ add เพื่อนก่อน add เพื่อนก่อน จัดไปตึงๆบอกเลยนี่ผมอยู่แรงแกนด้วยเทวะ
เท่สุด
ธรรมดาครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปด้วยได้ปะเนี่ย
ได้พี่
จัดไปครับผมเดี๋ยวกดท่าพร้อมกันนะ4คนนะ
โอเคครับ
โอเคมาเอานะ1 2 3
เฮ้ย
เชดเค เฟี้ยวปะล่ะ
เท่เกิน
ธรรมดาครับผมเฮ้ยอดัมทำไมอดัมไม่พูดวะนาย
เออเขาไม่เปิดมาตั้งแต่แรกแล้วอะ
เอาใช่หรอ นี่จัดไป
ได้พี่เอา
ตึงๆบอกเลยตึงๆเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะ
เยอะจัด
ธรรมดาที่ไหนบอกเลยระดับนี้แล้วนี่จัดไปอีกทีหนึ่งหล่อๆเท่ๆบอกเลยนี่อันนี้เองอายุ14จริงปะเนี่ย
จริงพี่14ผมไม่ได้โม้
เสียงเองแบบเหมือน17 18อ่ะเองปั่นพี่ปะเนี่ย
ไม่ผ่านพี่ผม14จริง
ใช่หรอโอ้โหแม่14เสียงยังงี้อือหือแม่สาวๆหลงไหลนายตายห่า
<laughs>
ใช่เปล่าใช่ป่ะใช่ป่ะพี่พูดจริงป่ะ
ใจแบบสาวตึมล่ะ
อื อหือแม่แต่ว่านี่หลังจากเองเข้าวงการใจเกเรมาแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีแล้วแหละผู้สาวน่าจะมีแต่แบบผู้บ่าวผู้บ่าวอะไรเงี้ย เท่ป่ะเฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ
โอ้โห เดี๋ยว
แบบรูปไล้รูปไล้อะกล้ามแน่นๆอะไรเงี้ยชอบป่ะล่ะ
แบบทิปแพ็กเต็มแซกเลยปะ
แบบซิกแพคแซ่บๆเลยอะ
เ
แบบรูปแบบแม่รูปน้ำมันอะนายเคยเปล่า
ฮ้ยผมไม่เคยทำมาดิอย่างเงี้ย
ต้องลองบอกเลยแซ่บอีหลีเด้อบอกเลยจริง แนะนำแนะนำแม่เฮ้ยอันนี้เองมีแฟนปะเนี่ย
ไม่มีพี่
เอ้ยแจ๋วบอกเลยแจ๋ววันก่อนนี่พี่เคยแบบให้คนเลิกกับแฟนมาทำประกันใจเกเรอะพี่เองเชื่อปะ
เออจริงเหรอพี่
ไม่รู้มันเลิกกับแฟนยังเนี่ยบัตรเนี้ยไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
โอ้โห
นี่เห็นป่ะพี่ขายประกันจนได้ปักธงเนี่ยเท่ปะล่ะ
นี่โห
ธรรมดาบอกเลยเฮ้ยธรรมดาเฮ้ยอันนี้เองชื่ออะไรวะเนี่ย
เรื่องจัง เออชื่ออนิมอลพี่ชื่อโม
ใช่หรอเชดเคชื่อโมอย่างตึงอย่างตึงเฮ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนเด้อ
ครับ โอเคครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวส่งเอกสารให้โอเคป่ะหลังไมค์หลังไมค์
โอเคพี่
โอเคจัดไปครับผมไปแล้วบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ว่าจะไปเล่นโซนนะพี่
เฮ้ยอันนี้พี่ขอเล่นด้วยได้ปะ
ได้พี่
เฮ้ยอย่างเอาเฮ้ยอันนี้เองคนไหนวะเนี่ย
ดาต้าออนทัวร์พี่
เชดเคชื่อโคตรเท่เองอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
14พี่
เชดเคเฮ้ยเมื่อกี้พี่ก็เจอคนอายุ14มาเหมือนกัน เฮ้ยทำไมคนอายุ14แม่งมีแต่เสียงหล่อๆวะเนี่ยเฮ้ย
จริงพี่
เฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ยเอาดีใช่เปล่า
ใช่เลยพี่
เฮ้ยอย่างเอาเฮ้ยเองสนใจประกันปะ
ประกันอะไรพี่
พี่มีประกันมาขายเป็นประกันใจเกเรสนใจเปล่า
โอ้เอาจริงดิ
เฮ้ย ใช่สนใจปะสนใจปะ
สนใจก็ได้พี่ลองก็ดีอ่ะ
เอ้ยธรรมดาเอ้ยเองมีงบปะเนี่ยเองอายุ14อ่ะ3999เลยนะ
โคตรชิวอ่ะพี่เศษเงินอ่ะ
อุ้ยรวยเกินไปเอาเปล่าเฮ้ยเองอ่ะโอ้โห พี่อยากรวยแบบเองบ้างจังเลยเนี่ยแม่3999นี่ชิวเฉยโอ้โหอย่างเอานี่ตึงปะตึงปะ
โหพี่โคตรตึง
ธรรมดาพี่ขายประกันแบบได้ท่าพวกนี้มาล้วนเลยนะเชื่อปะ
โห
ธรรมดาที่ไหนแล้วนี่แรงแกนด้วยนี่จ้างปั๊มบอกเลยจ้างปั๊มเงินขายประกันล้วนๆสนใจเปล่าสนใจปะ
เหี้ย เอ้ย สนใจพี่สนใจเลย
เฮ้ยสนใจมาทำประกันกับพี่เปล่า
ได้เลยพี่
เอ้ยรับสมัครพนักงานอยู่ตอนเนี้ยอย่างตึงเอาบอกเลย
กี่ตำแหน่งเลยพี่ว่ามาเลย
อุ้ย โอ้โหว่างเป็นร้อยตอนนี้ว่างเป็นร้อยบอกเลยหาคนอยู่หาคนอยู่ นี่
โห
ช่วงนี้แบบพี่ขายคนเดียวไม่ไหวต้องหาคนช่วยอะไรอย่างงี้เข้าใจใช่ปะ
อ๋อเข้าใจพี่เข้าใจ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปหน่อยได้ปะเนี่ย
ได้พี่
เอ้ยกดท่าพร้อมกันนะ4 คนเลยนะ อ่ะจัดไปมาเดี๋ยวพี่รับให้มาเอานะ
ได้พี่ ได้พี่
1 2 3เชดเค
โอ้ยปักธงเลยเหรอพี่เฮ้ย
เอ้ยธรรมดาไอ้หนุ่มนี่ขายประกันจนได้บักธงอ่ะเฟี้ยวปะล่ะ
โอ้งี้ผมต้องไปขายด้วยแล้วป่ะ
นี่ตึงๆบอกเลยตึงๆนี่ตึงๆนี่บึมบัมซัมเบ้กันเลยทีเดียวเชียวนี่จัดไปหล่อๆเท่ๆเฮ้ยอย่างเฟี้ยวเอ้ยอันนี้เองชื่อตาปะเนี่ย
โอ้ย โอ้ ใช่พี่
อ่ะจัดไป add เพื่อนเลยจังหวะนี้ add เพื่อนเลยแม่
โอ้โหแล้วรับเลยดิ
ถูกคอ ถูกคอถูกคอนี่ตึงๆบอกเลยเฮ้ยเองว่าพี่อายุเท่าไหร่คิดว่า
โอมเสียงแบบนี้น่าจะ18เองมั้งพี่
โอ้โหไอ้หนุ่มคนนี้แม่งมันตาถึงว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอ็งแม่งตาถึงพี่18ถูกต้องไอ้หนุ่ม
เฮ้ย แล้วผมโคตรตรงอ่ะ
ถูกต้อง แม่งตรงเป๊ะเลยแม่งตาถึงเอ็งแม่งโคตรตาถึงแม่ พูดอย่างนี้แบบแทบจะให้ประกันฟรีแต่แบบของกินทุยของซื้อของขายเนาะเข้าใจพี่ปะ
จริงพี่ เข้าใจพี่
ของซื้อของขายแม่ให้ฟรีไม่ได้แบบลดเลยครึ่งราคา
โห
3999เพียว1999พอ
โอ้โหได้เลยพี่เศษตังค์แบบเศษเลยอะพี่
เชดเครวยเกินโอ้โหแม่ไม่ไหวไม่ไหวแม่เองนี่แบบน่าจะเป็นแบบลูกค้าขาประจำพี่เลยเนี่ยในอนาคตเนี่ย
โอ้โหแบบถ้าประกันหมดนี่ผมซื้อทุกวันอ่ะ
เองชอบแบบว่าใจเกเรเนี่ย
ต้องลองพี่ถ้ามันติดก็ติดอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าพี่แบบมีโปรแพ็คคู่นะเป็นประกันลงอ่างสนใจเปล่า
โอ้ลงอ่างเลยเหรอ
ใช่ลงอ่างเลยแบบแพ็คคู่แค่
ได้ดิ
4999เท่านั้น ถูกมาก
ได้เลย
ถูกมากเองกับเองพี่ลดเลยลด 50% เหลือ2999พอ
โอ้โห
บอกเลยลดหนักจัดเต็ม
หนักจัด
แม่ ธรรมดาบอกเลยนี่ถูกคอต้องลดหนักๆนี่แอ
โอ้โห
คให้สุดนี่เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้พี่เพิ่งโดนด่ามาเว้ย
โอ้ จริงเหรอพี่
ใช่โดนด่าเฮียโดนด่าโคตรแรงอ่ะ แล้วแม่งคนด่าพี่แม่งเสียงอย่างกับเป็ดเว้ยเสียงโคตรแหลมอ่ะ
โอ้โห
ไม่รู้มันใช้โปรแกรมปลอมเสียงเปล่าพี่ไม่มั่นใจอ่ะแต่แม่งเสียงโคตรแหลมเลยเว้ยนี่หล่อพี่จะไปขายประกันไงเมื่อกี้แต่แบบแม่งโดนด่าเฉย
อ๋อ
นี่หล่อเท่ปะหล่อเท่ปะ
หล่อเท่จัดเลยพี่
ธรรมดาเอ้ยโอเคต้าเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะเข้าใจปะ
ได้พี่
จัดไปเดี๋ยวแบบว่างๆเดี๋ยวแบบสนใจประกันยังไงเดี๋ยวทักพี่มาได้เลยเข้าใจปะ24 ชั่วโมงจัดไปไอ้หนุ่มไปโอเคครับผมพี่ไปแล้วบ๊ายบายครับผม
ได้พี่ โอเคครับบ๊ายบาย
ฮัลโหลทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับยังมีกิจกรรมอีกนะครับทุกคนจะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับทุกคนเฟี้ยวๆ Comic Dino นะครับทุกคนบอกเลยว่าเล่นง่ายมากนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะสุ่ม1ครั้งครับ19เพชร5ครั้งครับผม89เพชรนะครับทุกคนและก็ของรางวัลครับนี่มีเยอะมากนะครับผมคือแบบเด็ดดวงทรงด้วยไทยจริงๆนะครับทุกคนจะมีเป็นแพ็ค 2D Dino Draft นะครับผมแล้วก็มีเป็นในส่วนของกล่องดวงใจ DC Dino นะครับผมตรงนี้เลยเนาะบอกเลยว่ามีแต่แจ่มๆนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับ5ครั้งจัดไป1ที ปาติโทดูออกง่ายมากครับผมหัวยากุซ่าเฮ้ย เกินไปเอาเปล่า ออกง่ายเกินอ่ะ1ครั้ง19เพชรไป1ทีได้เลยวะ ดู Rocket Pack เฮ้ย เกินไปเอาเปล่าทุกคน เฮ้ยอย่างตึงโอ้โหแล้วคือครับผมกิจกรรมนี้ครับบอกเลยว่าเล่นมันมากนะครับผมแล้วก็ครับของรางวัลนี้มีแต่เด็ดๆนะครับทุกคนและก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับสิ้นสุดวันที่7เมษายนนะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามีแต่ของเด็ดๆนะครับทุกคนและก็ครับจะมีเป็นในส่วนของตรงนี้เลยลดสูงสุด1เพชรครับทุกคนดู เด็ดดวงปะล่ะเฮ้ยเฟี้ยวจริงบอกเลยแล้วคือมีเขาเรียกว่าเหรียญ BTS ด้วยนะครับทุกคนไหนว่าด้านล่างนะครับผมนี่อันนี้พี่สุ่มมาแล้วนะครับทุกคนพี่ได้ไปแล้วเนาะพี่ได้แค่1เพชรนะครับทุกคนนี่ดูส่วนลด 50% ต่างๆนานาคือแบบครบครับผมนี่ซื้อโชว์ให้ดูเลยจัดไป1ชุด คุ้มยิ่งกว่าคุ้มบอกเลยดูแล้วก็ไม่เปิดนะครับผมชอบซื้อเก็บไว้เนาะแล้วก็นี่จัดไปหมุน1ที 90% ดูทุกคนแล้วก็เราสามารถ refresh ได้ด้วยนะครับผมดู นี่เด็ดดวงดูของในกล่องนี่แบบมีแต่เด็ดๆนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับสิ้นสุดวันที่8เมษายนนะครับทุกคนโอ้โหนี่ซื้อบัตรอะไรดีทุกคนบัตรนี้ไหม50เพชรเองดูถูกมากแล้วก็นี่หมุนไป1ที 15% ปาติโทมีแต่แจ่มๆนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมวันนี้ครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว